คุณผู้ชมคะมีเรื่องเมาส์อีกแล้วค่ะเน็ตไอดอลดังชื่อย่อพยางค์เดียวค่ะเขาเนี่ยโดนหมายศาลเรื่องฉ้อโกงจ้าเอาละค่ะมีเรื่องราวมาให้เมาให้มอยให้ตามสืบกันอีกแล้วนะคะเพราะว่าจู่ๆเต๋าทีวีพูลเนี่ยได้มีการออกมาเปิดประเด็นใหม่ค่ะเกี่ยวกับเน็ตไอดอลคนดังในโลกออนไลน์ที่เน็ตไอดอลคนดังกล่าวนี้เนี่ยงานเข้าเพราะว่าโดนคดีความคือออกมาให้ติดตามกันเป็นระยะระยะอีกแล้วนะคะโดยมีการระบุว่าอีกหนึ่งรายโดนอีกหนึ่งรายเน็ตไอดอลชื่อดังมากอักษรย่อพยางค์เดียวโดนหมายศาลติดหน้าบ้านเลยเหตุเพราะว่าร่วมกันฉ้อโกงประชาชนคดีแบบนี้มาอีกแล้วคุณผู้ชมคะและนอกจากนี้ค่ะก็ยังมีการโพสต์คำใบ้เพิ่มเติมนะคะว่าขนาดนั่งอยู่ข้างๆพูดน้อยๆเขายังโดนฟ้องเลยร่วมกันฉ้อโกงประชาชนแค่นี้เลยค่ะสั้นๆง่ายๆซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าเน็ตไอดอลคนไหนค่ะจนงานนี้หลังจากคำใบ้หลุดออกมาก็ทำเอาชาวเน็ตเนี่ยพากันทำงานหนักสืบกันใหญ่เลยว่าคนคนนี้คือใครว่าแต่ว่าเน็ตไอดอลรายนี้จะเป็นใครคุณผู้ชมคะอีกไม่นานคิดว่าน่าจะมีอักษรย่อแล้วก็มีคำใบ้ออกมาคงจะต้องรอติดตามกันอีกแล้วค่ะ